بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับกลับมา ติดตาม ศึกษาและทำความเข้าใจ ประวัติความเป็นมาของอัลกุดส์หรือกรุงเยรูซาเล็มกันต่อในตอนที่ 19 เราก็มาถึงตอนที่เวลานี้กรุงเยรูซาเล็มก็เข้าสู่ในช่วงเวลาที่ ไซดินามาซีห์บุตรของมารยัม ได้มาประสูติหรือช่วงเวลาที่พระเยซูประสูติ ขณะที่ ดินแดนของชาวยิวในกรุงเยรูซาเล็มตรงนี้ ตกเป็นเมืองขึ้นของพวกโรมันถึงต้องเข้าใจนิดนึงว่าในช่วงเวลานี้มีท่านนบีซักริยา มีท่านนบียะฮยา มีท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ซึ่งนบีถึง3คนทีเดียวที่ เดินวนเวียนอยู่ ในพื้นที่ปาเลสไตน์ ในกรุงเยรูซาเล็ม แต่ไซดินานบีซักริยาอะลัยฮิสสลามนั้นนะ เป็นหนึ่งในอิหม่าม ผู้นำนมัสการในตัวมัสยิดในมัสยิดอักซอแล้วตอนนี้เราก็เป็นมีปัญหาอีกมากนอกจากการทำความเข้าใจเรื่องของกรุงเยรูซาเล็มก็คือ ในช่วงเวลานั้นนะพระคัมภีร์เตารอต สมบูรณ์ไหมอย่างไรในเมื่อเตารอตมาแต่สมัยนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และหลังจากไซดินานบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยเวลาที่สืบทอดมานับเป็นพันปีเนี่ย เป็นพันพันปีเนี่ย พวกยิวก็ ตกไปเป็นเมืองขึ้นที่บาบิโลน สุเหร่าถูกเผา สุเหร่าที่มาสร้างในสมัยนบีสุไลมาน ถูกเผาทำลายพระคัมภีร์เตารอตถูกเผาทำลาย และเมื่อพวกเขากลับจากบาบิโลน อีกหลายร้อยปีกลับมา คนที่จะเป็นฮาฟิซกุรอานฮาฟิซพระคัมภีร์เตารอตไม่มี ก็มีจำได้คนละ กี่อายะคนละกี่บทหรือว่าบางคนก็จำอายะไม่ได้แต่จำเรื่องราวในอายะได้อย่างเช่นบางคนรู้ความหมายว่า สุเราะห์กาฟีนี่พูดเรื่องอะไรบ้างสุเราะห์บะเกาะเราะห์พูดเรื่องอะไรบ้างจากนั้นก็มาเล่าในสำนวนของตัวเอง ก็จะมีคนปฏิปต่อเขียนขึ้นมานี่ก็เป็นประการหนึ่งแล้วก็เก็บไว้ในพระคำไว้ในตัวมัสยิดมีคำถามมากมายถ้าหากว่าเตารอตในสมัยท่านนบีซักริยาไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเตารอตที่มาจากสมัยนบีมูซาแล้วก็จะนบีมูซามาจนนบีดาวูดมาถึงนบีสุไลมานแล้วก็ตกไปเป็นทาสที่บาบิโลน จะเป็นร้อยๆปีเนี่ย ก็แน่นอน เมื่อไม่ได้มีวะฮีลงมา ทวนของเดิมแต่ว่าอาจจะมีวะฮีวัลลอฮุตะอาลาอาลัมวะฮีลงมาให้ปฏิบัติตามนัยยะ แห่งคำสอนที่พวกเขายังจดจำได้ เช่นอัลลาตะบุดูอิลลาอียะ วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานา จงนมัสการเฉพาะจำเพาะแต่ข้าเท่านั้นอียะกะนะอบุดูอันตะบุดูนะนีวะลาตุชริกูบีชัยอา นี่คือนัยยะที่เขาจำได้ และตรงนี้เองที่บรรดานบี ทั้งหลายและบรรดา อุลามายิวทั้งหลายจะต้องขับเคลื่อนประชาชนให้ยึดถือตามนัยยะนี้ แน่นอนพวกเขาก็ได้รับพระคัมภีร์ใหม่ลงมาได้รับวะฮยูใหม่ลงมา ก็จะมาเสริมมายืนยันว่าในนัยยะเดิมนั้น เป็นนัยยะที่ตรงกันยังไง และอันใดที่ไม่ตรงแต่แน่นอน ก็เหมือนกับในสังคมมุสลิมทั่วโลกที่บางแห่งก็มีธรรมเนียมมีประเพณีมีอะไรต่างๆซึ่งอุลามาก็ไม่ไหวที่จะไปเคลียร์ ถูกไหม ตรงนี้ทุกวันนี้ถ้าไปจินตนาการดูในเอเชียกลาง ก็มีธรรมเนียมท้องถิ่นเยอะแยะ ผมเห็นได้บางประเทศ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเวลาลูกหลานที่เป็น ชายหนุ่มจะออกไปรบเนี่ย ก็ให้เดินลอดพระคัมภีร์อัลกุรอาน และเมื่อออกนอกบ้านไปแล้วก็เอาน้ำสาดตามหลังไป อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เขามีมุสลิมทำอะไรกันอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันในเวลานั้น ก็บรรดานบีที่อยู่ในเวลานั้นก็จึงต้องเรียกร้องผู้คนให้ไปสู่หลักการอันบริสุทธิ์สะอาดสู่อะกีดัตอันชัดเจน แต่คนยิวก็ยังคงปฏิบัติกัน ในคูรอฟาตในความเลอะเลือนไปจากศาสนาดั้งเดิม และพอท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามมา เราไปอย่างรวบรัดเพราะเราจะคุยเรื่องของเยรูซาเล็ม ชาวยิวก็ไม่พอใจ ว่าท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเนี่ยมาแสดงอภินิหาร ในสิ่งที่สังคมยิวไม่ต้องการ แน่นอน มีประโยชน์ต่อคนรากหญ้า ที่จะรักษาคนยากจนขัดสนที่ตาบอดที่เป็นง่อยที่เป็นโรคเรื้อน หรือให้คนตายฟื้นขึ้นมา หรือให้นกจากดินบินมาได้ แต่ชาวยิวต้องการอะไร เราจะต้องทำความเข้าใจจิตวิทยาชาวยิว ชาวยิวก็เหมือนมุสลิมในหลายๆพื้นที่ ที่บอกไม่ต้องการการปกครองของกาเฟรแล้วคงเป็นคำที่คุ้นมากจะต้องมีการญิฮาดที่จะขับไล่กาเฟรออกไปไม่สามารถจะอยู่ร่วม หรือไม่สามารถให้กาเฟรปกครองได้อันนี้คือเราก็ยังได้ยินได้ฟังอยู่ ชาวยิวก็คิดเช่นนี้ พวกเขาเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธา และเหตุใดพวกโรมัน ซึ่งเต็มไปด้วยรูปเคารพเปลือยกาย หรือนุ่งผ้า ไม่มิดชิดได้มาปกครองพวกเขาในกรุงเยรูซาเล็มอันเป็น เมืองที่ มุกอดดัสอย่างกับมักกะใน สำหรับพวกเราในเวลานี้ พวกเขาไม่พอใจเพราะฉะนั้นในเมื่อพวกเขาก็รับรู้ว่าโดยเฉพาะยิ่งอุลามะของชาวยิวก็รับรู้ว่าไซดินาอีซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยหรือพระเยซูเนี่ย ได้รับรูฮุลกุดุส การสนับสนุนจากอัลเลาะห์ตะอาลา ได้รับอนุมัติจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้สำแดงอภินิหารมากมายทำไมไม่ไปสำแดงอภินิหารในการขับไล่กาเฟรเหล่านี้ออกไป ทำไมไม่ให้ธรณีสูบโรมันไป ทำไมไม่ สาบโรมันให้ง่อยเปลี้ยเสียขา มาทำอะไรกับชาวยิวที่ยากจน ให้คนมองไม่เห็น กลับมามองเห็นให้คนเป็นง่อยเดินได้ เขาต้องการนู่น เพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามคาดคั้นว่าเมื่อไหร่จะไปทำในสิ่งที่เรียกว่าอัลมุฮิมมะ ในภารกิจที่สำคัญกว่านี้ ที่ตรงนี้เองเวลาท่านนบีอีซาสอนอะไรเนี่ยก็ทำให้พวกเขายิ่งเคืองไปใหญ่ ทำไมพระเจ้าจึงเกลียดโรมัน อันนี้ผมอนุมานให้พอเข้าใจ ก็เพราะโรมันเป็นกาเฟรเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ท่านก็บอกก็จงรักศัตรูแล้วทำไมพวกโรมันทำซอเลมกับเราก็จงมาอาฟ ให้อโหสิกรรมกับพวกเขาคำพูดเหล่านี้ไปเรื่อยๆทำให้บรรดาอุลามายิว ขุ่นเคืองมากยิ่งซักยิ่งซักยิ่งคาดคั้น ยิ่งกดดันท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามในการที่จะให้ทำลายพวกโรมันแต่ท่านกลับตอบในเรื่องของ ให้ถือพวกเขาเป็นลูกหลานอาดัมเป็นเพื่อนมนุษย์ต้องทำดีมุอามาลาตที่ดีต่อกัน ให้มาอาฟต่อกันดังนั้นก็จึงไปสู่จุดที่ว่าพวกเขาจะต้องขจัดนบีอีซาออกไปอันนี้เป็นที่มา ที่เป็นคำตอบที่หลายๆคน แม้แต่คนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาในศาสนาของนบีอีซาเองก็ยังไม่เข้าใจที่ไปที่มาว่าทำไมชาวยิวจะต้อง ฆ่าพระเยซูทำไมชาวยิวต้องฆ่านบีอีซา ไม่ฆ่าไม่สำเร็จหรอกในคำสอนและในหลักการและในสัจธรรม แต่เป็นที่รับรู้ของคนทั่วโลก และก็คนทั่วโลกศรัทธาในตรงจุดนั้นกลับไปสู่เรื่องของเราแล้วกันว่าหลังจากที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงยกนบีอีซาหรือยกพระเยซูขึ้นไปสู่ฟากฟ้า โดยรอดพ้นจากการตรึงกางเขนแต่นั้นความเชื่อในเรื่องการตรึงกางเขน ก็จึงเป็นสิ่งที่ท้าทาย บรรดาผู้ที่ศรัทธาในเรื่องนั้น เรื่องนั้น ถ้าเป็นจริง ก็จะมีภาคผลอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเรื่องนั้นไม่เป็นจริงและไม่เคยเกิดขึ้นมานั่นคืออีกภาคผลหนึ่งเมื่ออัลเลาะห์ได้ทรงยกท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามขึ้นไปแล้ว หลังจากนั้นในปีที่คริสตศักราชที่66บรรดา ผู้นำอุลามายิวก็มีคนที่กล่าวอ้างว่า พวกเขานี่แหละเป็นมาซีห์องค์ใหม่ เมื่อมาซีห์องค์เดิมเขาฆ่าตายไปแล้ว ในการกล่าวอ้างของพวกยิว และในความเชื่อของชาวคริสต์แต่ในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กำเนิดให้เป็นไปก็คืออัลลอฮ์ทรงยก ท่านนบีอีซาขึ้นไปแต่เมื่อพวกเขาไม่เห็นท่านนบีอีซา เขาก็บอกว่าเราได้ สังหารท่านนบีอีซาไปแล้ว และภารกิจและพันธกิจในการเป็นมาซี ฮา เมสซีอานั้นยังไม่จบอัลลอฮ์จึงทรงแต่งตั้ง คนต่อไปนี้ให้เป็นเมสสิอา และคนที่กล่าวอ้างว่าเป็นเมสสิอาเนี่ย ก็รวบรวมไพร่พล ชาวยิวให้กบฏต่อโรมันและบอกว่าคราวนี้แหละอัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานมุอญิซาตแล้ว ที่จะให้มลาอิกะฮ์จำนวนมากมายลงมาสู้รบทำลายกองทัพโรมัน ก็ทำให้พวกยิวจำนวนมากเกิดความฮึกเหิม แล้วก็ลุกขึ้นฆ่าฟันพวกโรมันแล้วก็ยึดเมืองคืน ในปีที่ 66 หลังจากนั้นอีกราว 4 ปี จักรพรรดิติตุส จึงได้ระดมพล ให้ ชิงกรุงเยรูซาเล็มคืน และการปิดล้อมและก็เข้าตีเมืองเยรูซาเล็มคืนนี้ พวกเขาประสบความสำเร็จ และเมื่อเข้าได้ก็ตรงเข้าไปเผาบ้านเมืองของพวก ยิวในกรุงเยรูซาเล็มอย่างพังพินาศทั้งหมดสิ่งที่เฮโรดสร้างขึ้นมาเป็นสุเหร่านบีสุไลมานหลังที่สอง ก็ถูกเผาทำลายไปด้วย พระคัมภีร์เตารอตและพระคัมภีร์ ซะบูร ที่เก็บอยู่ในนั้นก็ถูกเผาทำลายไปด้วย และที่สำคัญกว่านี้ก็คือหนังสือที่บันทึกชาติตระกูลหรือวงตระกูลของพวกยิว ที่จะกล่าวอ้างได้ว่าใครต่อไปที่จะเป็นนบี ใครเป็นลูกหลานใครใครเป็นลูกหลานใครเป็นลูกหลานใครถูกเผาทำลายทั้งหมด และพวกยิวก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นทาสของพวกโรมัน ทั่วโลกทั่วโลกก็คือทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโรมันอยู่ที่ไหนในแอฟริกาเหนือตั้งแต่อเล็กซานเดรีย ในอียิปต์ในตริโปลีลิเบียในแอนจีเรียในโมร็อกโก ชาวโรมันเจ้านายโรมันก็เอาชาวยิวไปเป็นทาสรับใช้ และชาวโรมันอยู่ในยุโรปในอังกฤษในอิตาลีสเปนฝรั่งเศสเยอรมนี ชาวโรมันก็เอาพวกยิวไปทั้งหมดจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุใดเวลาที่นาซีเยอรมัน มาทำสงครามโลกครั้งที่สองและฆ่ายิวนะจึงมียิวอยู่ในเยอรมัน จึงมียิวอยู่ในโปแลนด์จึงมียิวอยู่ในฮังการี จึงมียิวอยู่ในเชโกสโลวาเกียมียิวอยู่ในรัสเซียมียิวอยู่ในสเปนมียิวอยู่ในเยอรมันวันนี้เราก็มาสู่ประเด็นที่ทำให้เห็นว่านี่คือประวัติศาสตร์ความเป็นมากรุงเยรูซาเล็ม ถึงในช่วงเวลาที่จะกำเนิดคริสตศาสนาแล้ว เพราะหลังจากนี้ แม้นบีอีซาจะถูกอัลเลาะห์ตะอาลายกขึ้นไป และชาวยิวเชื่อว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการ สังหารนบีอีซาผ่านมือของพวกโรมัน และชาวคริสต์ก็ศรัทธาว่าพระองค์ถูกพวกโรมันสังหารโดยการตรึงกางเขน หลังจากนี้เองผู้คนที่ ได้ฟังเรื่องราว เหล่านี้ก็นำเอาเรื่องราวเหล่านี้ ไป ไป เล่าขานไปเชิญชวนผู้คนต่อ โดยทั้งยิ่งเป็นไปตามกลุ่มพวกทาสโรมันก่อน หลังจากที่เสร็จจากงานในไร่ งานในสวนงานในโรงงานสลักหินตอกหินการก่อสร้าง ก่อนที่พวกเขาจะนอนพวกเขาก็ นั่งฟังเรื่องราว ก็จะมีคนเล่าให้ฟัง จากนั้นก็จะพากันชุมนุมคุกเข่า มาเพื่ออธิษฐานหรือว่าดูอา เป็นต้น แล้วก็ขยายสิ่งนี้เป็นไป ลับๆใต้ดินในสุดก็ทำให้พวกทาสในโรมัน จำนวนมากขึ้นเข้ามา รับคริสตศาสนา ในกระบวนการนี้ แต่เป็นคริสตศาสนาตามที่พวกเขารับรู้มา เท่าที่รับรู้มา และทำให้เกิดมีหลายนิกาย ที่ว่าบางนิกายที่บอกว่า พระเยซูไม่ได้เป็นบุตรของอัลลอฮ์ ทรงเป็นนบีองค์หนึ่งเหมือนนบีทั้งหลายและนิกายที่บอกพระองค์เป็นบุตรประมาณนี้ ในที่สุดต่อมาจักรพรรดิคอนสแตนติน ซึ่งเป็นจักรพรรดิโรมันก็ได้ประกาศปวารณาตนเป็น คริสตชน และจักรวรรดิโรมันก็ออกกฎหมายว่าในเมื่อพบว่าคริสตศาสนามีหลายนิกายมีหลายอะกีดัตมีหลายความเชื่อจึงขอให้พลเมืองของรัฐสังกัดอยู่ในนิกายหรือในความเชื่อในกรอบที่รัฐบาลรับรอง หรือในกรอบที่จักรวรรดิรับรอง นั่นก็คือในกรอบที่ว่า พระมาซีฮานั้นเป็นพระบุตรของอัลลอฮ์ และทรงตายบนไม้กางเขน วันนี้เราก็ได้ ทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของกรุงเยรูซาเล็มและก็การก่อตัวขึ้นมาของคริสตศาสนา ใน image ในภาพลักษณ์ หรือในตัวตนที่เป็นที่รับรู้ ของผู้คน มาอย่างยาวนานถึง 2,000 กว่าปี ในการรับรู้ที่ว่า ไซยินามาซี พระมาซีฮานั้นเป็นบุตรของอัลเลาะห์ตะอาลา และทรงถูกตรึงกางเขนอันนี้ก็เป็นตามความเชื่อ อันเนื่องจากการเล่าปฏิปต่อ ของผู้คนที่หนึ่งรับข้อมูลมาไม่มีใครสามารถไปเฝ้าดูการตรึงกางเขนเพราะทุกคน เกรงจะถูกพวกโรมันจับในฐานะที่ว่าฝักใฝ่พระเยซูนั้นจึงไม่มีใครที่ ไม่ใช่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ทุกคนไปเฝ้าดู หรือในเรื่องราวที่บอกว่ามีคนใกล้ชิดไปตรงนั้น ทุกคนกลัว โรมันนั้นมีความโหดร้ายและโรมันอาจจะเกรี้ยวกราดใครก็ได้และโรมันจะจับใครก็ได้เพราะฉะนั้นแม้แต่อัครสาวกก็ยังไม่แสดงตนยังปฏิเสธก็ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าแม้ทั้งอัครสาวกที่รับใช้ใกล้ชิดบางคนก็ยังปฏิเสธ ฉันไม่รู้จักเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปที่ ที่เคยปลาบปลื้มท่านต่างพากันกลัวกันหมดกลัวกันหมดว่าจะโดนข้อหาที่ฝักใฝ่ ชายคนนี้วันนี้เราก็ทำความเข้าใจประวัติความเป็นมากรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าตอนที่20ก็จะได้ไปสู่ว่ากรุงเยรูซาเล็ม ภายใต้จักรวรรดิโรมันที่เป็นคริสตศาสนาสืบทอดไปจนถึงเวลาที่ศาสนาอิสลามภายใต้การเทศนาของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา และหลังจากนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ ผนวกดินแดนเหล่านี้เข้าไว้ในคิลาฟะห์หรือ ไว้ในภายในอาณาจักรอิสลาม และไซยิดนานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวไว้แล้วว่า หลังจากการวะฟาตของท่านก็จะมีสัญญาณ ที่เป็นสัญญาณที่1คือการวะฟาตของท่านไปสู่สัญญาณที่2 3 4 5ไปเรื่อยๆอันจะเป็นสัญญาณวันกิยามัตและสัญญาณที่2ก็คือ การที่มุสลิมจะสามารถได้กรุงเยรูซาเล็ม มาไว้อย่างสมบูรณ์แบบอินชาอัลลอฮุตะอาลาเราจะได้ติดตามต่อวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์